ซาอุดีอาระเบียกำลังจะมีสายการบินใหม่นะครับ เป็นสายการบินที่เปิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นยักษ์ใหญ่ของตะวันออกกลาง แล้วก็เป็นยักษ์ใหญ่ของโลกเลยนะครับ ชื่อว่าสายการบิน riyadhair นะครับ ซึ่งการเปิดสายการบินสายนี้ขึ้นมานะครับ มาจากแผนแล้วก็วิสัยทัศน์นะครับที่วางไว้ว่าซาอุดีอาระเบียนั้นจะลดการพึ่งพารายได้จากน้ำมันลงนะครับ แม้ว่าจะเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายสำคัญของโลกนะครับ แต่ว่าด้วยปัจจัยว่าราคาน้ำมันนั้นมีแนวโน้มผันผวนนะครับ บางช่วงก็ราคาตกต่ำมากนะครับ แล้วก็ปริมาณสำรองน้ำมันเนี่ยอาจจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าอีก 60 ปีข้างหน้านั้นอาจจะไม่มีน้ำมันที่จะขุดขึ้นมาได้อีกแล้วนะครับในซาอุ ทำให้ต้องมีธุรกิจอื่นๆนะครับ มีการวางแผนเศรษฐกิจไปข้างหน้านะครับ และวิสัยทัศน์ของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมานนะครับ ซึ่งเป็นมงกุฎราชกุมารแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีของ ซาอุดีอาระเบียนะครับ ก็ได้ตั้งกองทุนหนึ่งขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะลงทุนซึ่งชื่อว่า Public Investment Fund นะครับ กองทุนนี้มีขนาดถึง 6 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็ได้เริ่มมองหาการลงทุนใหม่ๆนะครับ ซึ่งรวมทั้งธุรกิจสายการบินด้วยนะครับ riyadhair นั้นจะเปิดให้บริการในปี 2030 แต่ก็มีการสั่งซื้อเครื่องบินนะครับจากบริษัท ยักษ์ใหญ่อย่าง Boeing นะครับ สั่งซื้อทีเดียวนั้น 121 ลำเลยนะครับ เป็น Dreamliner รุ่นใหม่ ด้วยวงเงินลงทุนถึง 37,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็คำสั่งซื้ออันนี้นะครับ ถือว่าใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 5 ในประวัติศาสตร์ของ Boeing เลยนะครับ ที่ได้รับก็จะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับ จากดีลนี้นะครับถึง 1 ล้านตำแหน่งนะครับในสหรัฐ ซึ่งบริษัท Boeing นั้นก็ยินดีอย่างมากนะครับ riyadhair นะครับจะช่วยเสริมศักยภาพการบินของซาอุดีอาระเบียนะครับ ซึ่งจะ พยายามพัฒนาตัวเองให้เป็นศูนย์กลางด้านการบินในตะวันออกกลางนะครับ แน่นอนนะครับว่าเป้าหมายการเปิดให้บริการนั้นจะทำให้มีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นนะครับ ระหว่างสายการบินที่ให้บริการ ที่ตะวันออกกลางเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาตาร์แอร์ไลน์นะครับ จะเป็นเตอร์กิชแอร์ไลน์นะครับ หรือว่าจะ เป็นสายการบินอย่างเอติฮัดนะครับ ซึ่งการแข่งขันนั้นจะเข้มข้นมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าส่วนนี้นะครับจะมีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้เสริมการบินของซาอุดีอาระเบียที่จะนำนักท่องเที่ยวนะครับนักธุรกิจเข้ามาในซาอุดีอาระเบีย หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีสายการบินที่ชื่อว่าซาอุดีแอร์นะครับให้บริการอยู่แล้วที่เมืองเจดดาห์นะครับ แต่ว่า hub ของ riyadhair นั้นจะอยู่ที่ เมืองริยาดนะครับเมืองหลวงของซาอุดีอาระเบียนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าสายการบินแห่งนี้นั้นเมื่อเปิดให้บริการแล้วนะครับจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนนะครับแต่ว่าเงินลงทุนนั้นไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็จะมีการจ้างงานถึง 200,000 ตำแหน่งนะครับจากการเปิดสายการบินนี้เพิ่ม GDP ให้กับซาอุดีอาระเบียได้ถึง 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับ